Geometry Dash เป็นเกม rhythm ที่เรานั้นจะต้องกดแต่หน้าจอ เพื่อกดตามจังหวะของเพลง ซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่ากดกระโดด เอ่อ เดี๋ยวนะ นี่มันด่าอะไรเนี่ย นี่มันเกมกดตามจังหวะเพลงเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนี่คืออะไร โอ้โห มาอย่างกับมาริโอเลย ซึ่งเกมนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่ ภาค มีภาคต้นฉบับ ภาค World ภาค Meltdown และภาค Sub-Zero ว่าแต่มันนับอะไรไหมเนี่ย อภิมหาเกมอินดี้ rhythm ซึ่งถูกคิดค้นโดยโรเบิร์ตโทปาลา และถูกพัฒนาโดยทีม RobTop Games ตราบใดที่คนโหลดเกมนี้มาเล่น ผมเชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะตายตรง part นี้ โดยเกมภาคต้นฉบับนั้นจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ด่าน ซึ่งไม่รวม The Tower และ The Challenge แต่ละด่านจะมีความยากไม่เท่ากัน และซึ่งก็มีลูกเล่นมากมายหลายอย่างเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Off Pad Portal และ speed ที่มีสีแตกต่างกัน และก็ความเร็วแตกต่างกันด้วยเช่นกัน เมื่อพูดถึง Portal ก็จะมีไอคอน จรวด ล้อรถ ยานแอสโตร เมาส์ cursor หุ่นรบ สไปเดอร์แมน แล้วก็เออเรือดำน้ำมั้ง มีแบบ portal แรงโน้มถ่วง มีแบบย้อนกลับ แล้วก็มีแบบโคลนหรือแยกร่าง แล้วก็มีแบบจิ๋ว เมื่อพูดถึงจุดประสงค์ของเกมนี้นะครับ ไม่รู้ เออ ได้อีกอย่าง และได้ mana orb หรือเงินโง่ๆเพื่อเก็บไปซื้อไอคอนใหม่ได้ ยังไม่พอ เราสามารถสร้างด่านของตัวเองได้ตามใจนึก แล้วก็แชร์ด่านให้คนอื่นเล่น เมื่อพูดถึง hitbox ของเกมนี้ จะบอกก่อนนะว่า hitbox ของเกมนี้มันสุดยอดมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหนามไหนก็ตามนะครับผม คุณเดินมาแตะหนามนิดเดียว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเดินมาเอ้า หรือแม้แต่กระทั่งหนามนี้นะครับผม คุณเอื้อมไปแตะนิดเดียว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าหนามจะใกล้แค่ไหนก็ตาม แล้วคุณกระโดดเข้าไปตรงกลาง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว เกมมันกำหนดอย่างนี้เหรอวะเนี่ย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ เมื่อคุณแตะตรงไอ้ปลายลูกบอลเนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งนั้น ดูดิครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้เดียวเนี่ย เนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม ทั้งๆที่มันโดนปลายเคียวแล้วด้วยซ้ำ มันไม่มีปฏิกิริยาครับ เอาใช่ นี่แหละหลักฟิสิกส์ของเกม Geometry Dash เมื่อพูดถึง community ของเกม Geometry Dash นะครับผม ก็บอกก่อนนะว่า community เนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผมว่า community เนี่ยมันยังไงกัน ไม่ว่าจะเป็นของต่างชาตินะครับผมเห็นใน TikTok ผมเห็นแม่งอวยนะครับผม ไม่ก็เบียวอะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าผมเห็นมันโพสต์ใน TikTok ผมเห็นมัน feed ขึ้นเต็มเลย ไอเรื่องการแบบเปรียบเทียบไม่ว่าเกมไหนมันจะยากกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเกม osu เกม Friday Funkin' คือมันจะเอาไอ้เกมชิ้นอะเออไอ้เกมนี่แหละ มาเป็นเกมอันดับหนึ่งที่ยากที่สุดน่ะ ผมอันนี้แหละที่ผมเห็นมาใน TikTok อะ แล้วก็อีกอย่างนะ เรื่อง community ของคนไทยนะครับผมอ่าไอคนพวกเชี่ยนี้แม่งเล่นด่านเก่งๆไม่ว่าจะเป็นด่าน Extreme Demon นะกูแค่แบบอ่าเล่นไอ้ด่าน Sonic Wave แบบ Hard นะ กูเล่นแค่ปั่นๆอ่ะ คือแบบเอาไปลงใน Messenger อ่ะ แม่งแลกเบ็ดอ่ะทุกคน มึงดู เสียงกดไม่ค่อยตรงกับคลิปเลย คือไอ้บอกก่อนนะว่าผมแค่แกล้งแบบทำเป็นเล่นด่าน Sonic Wave หรือด่านยากๆ แบบแพ้ตายอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะกดคีย์บอร์ดไม่ตรงจังหวะก็ก็ตาม ซึ่งกฎของกลุ่ม Facebook เนี่ยไอ้ไอ้ที่ผมเข้าไปอ่ะ มันไม่ได้มีบอกให้แกล้งกันด้วยซ้ำใช่ครับ ผมเอาวิดีโอนี้ไปลง มันเป็นวิดีโอแบบผมปั่นเฉยๆอะ ตั้งใจจะปั่นลงในกลุ่ม Messenger ไอ้กลุ่มไอ้เนี้ย ซึ่งในวิดีโอผมทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เพราะว่าในคลิปเนี่ยเสียงกดคีย์บอร์ดมันไม่ตรง มันไม่ได้เข้าจังหวะใช่ปะเออ ผมก็ยอมรับไปแหละว่า ผมเล่นด่าน Sonic Wave Hood แล้วมันบอกว่า Hood บ้าอะไรขึ้นเอฟเฟกต์ตอนกด off คือผมบอกไปแล้วว่ามันคือชื่อด่าน What the fuck คือแล้วผมก็ตอบเขาอีกครั้งนะครับว่าแค่แกล้งเฉยๆไม่ได้หรือไงวะอย่างเงี้ยแล้วมันก็พิมพ์ว่าก็คนในกลุ่มอ่ะมันมีคนจริงจังกับการผ่านด่านยากๆ คือกูไม่เข้าใจทำไมมึงต้องผ่านด่านยากๆด้วย ด่าน Extreme Demon มึงผ่านแล้วได้อะไร มึงจะผ่านเอาโล่หรือจะเอาเงินหรือไง ผ่านแล้วมันได้เลย เพราะว่าเกมมันไม่ได้กำหนดแล้วไงว่า ผ่านแล้วมันได้ไอคอนอะไรใหม่ๆไหมอย่างเงี้ยเออเกมมันไม่ได้กำหนดอย่างนี้นะเว้ยแค่ผ่านมันก็แค่ได้กุญแจโง่ๆอันหนึ่งแล้วเอาไปไขกล่องแค่เนี้ยแล้วไม่ก็หาว่ากูดูถูกคน สุดยอด นี่มันเป็นคำอ้างที่สุดยอดที่สุดเท่าที่กูเคยเห็นในชีวิตคำอ้างนี่มันคิดได้ไงวะอ่ะแล้วอีกคำหนึ่งก็คือผมพิมพ์ขอโทษไปใช่ปะเออเออมันบอกว่าทีหลังก็บอกไปด้วยว่าเป็นด่าน Hard แล้วก็ auto ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มาโพสอะไรแบบไม่บอก ก็มันไม่เนียน เข้าใจไหม แล้วแม่งหลังพิมพ์เสร็จอ่ะ คือแม่งไม่มีใครเห็นด้วยกับผม ใช่ไหม คือหลังจากนี้คือแบบไอคนในกลุ่มอ่ะ แม่งมาแบบกำลังนั่งเดกป๊อปคอร์นอยู่เนี่ย ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องทั้งหมดของ community คนไทยนะครับผม ต่อไปเราจะไปพูดเรื่องสุดท้ายกัน ประสบการณ์นะครับผม ผมรู้จักเกมนี้มาได้ยังไง หรือผมเล่นเกมนี้มากี่ปีแล้ว หรือผมน่ะมีความรู้สึกยังไงกับเกมนี้นะครับผม Geometry Dash ครับ ซึ่งเริ่มต้นทั้งหมดอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบ มั้งผมจำไม่ได้ละ ซึ่งผมรู้จักเพราะ สอง คนนี้ครับผม สอง ช่องนี้นะครับผม Junior Channel แล้วก็ช่อง Super Nasuto V สอง ซึ่งไอ้สองช่องนี้นะครับผม อย่างแรกเลยช่อง Super Nasuto V สอง นะครับผม เป็นคนแรกที่ทำให้ผมรู้จักเกม Geometry Dash นะครับผม ซึ่งเป็นคนแรกที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มสนใจกับเกมนี้นะครับผม เพราะว่าเห็นพี่แกทำคลิปเกมที่อะไรสักอย่างมันเป็นเกมคลายเครียดอะคือผมเห็นอะเกมนั้นมันเห็นเห็นแค่แบบ ดูคลิปแล้วมันน่าสนใจมากนะ คือมันน่าสนใจสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นมันน่าสนใจหรือเปล่า คือผมเห็นแค่เพลงอ่ะ ใช่ครับผม คลิปประกอบส่วนใหญ่ของผมเนี่ยมาจากเกมนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม มาถึงบางคลิปนะ เพราะว่าช่องเก่าผมนะตอนนั้นช่องเก่าผมยังไม่บินนะ ซึ่งก็บอกก่อนว่าแม่งเอาเพลงเกือบทุกเพลงมาใส่ในคลิปเนี่ยว่ามาประกอบเนี่ย แม่งเกือบติดเหลืองทุกคลิป เชื่อไหมล่ะ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันติดเหลืองนะเนี่ย เออ ผมไม่ได้สังเกตเลยอะซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยลบคลิปกับบางคลิปอะหรือไม่ก็เอาคลิปเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นแบบ ทำใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมจำได้เลยว่าไอ้คลิปนั้นนะผมเคยเอามาประกอบอยู่มันเป็นคลิปเอ่อหนีหัวหมาใน map Roblox อะซึ่งยอดวิวมันถือว่าได้เยอะใช้ได้เนี่ยเออไม่อยากจะเชื่อเลย ซึ่งมาถึงตอนประมาณช่วงผมอยู่ป .หก หรือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ช่วงในปีนั้นอ่ะ ตอนนั้นผมอยู่โรงเรียนนะครับผม ผมอยู่โรงเรียนกับไอ้คนนี้แหละครับผม ชื่อจูเนียร์นะครับ ซึ่งก็ไปเปิดห้องกับครูคนต่างชาติอะที่มันเปิดเปิดแชร์หน้าจอทีวีได้ ซึ่งมันเปิดเกมที่ทำให้ผมเนี่ยเห็นแล้วมันน่าสนใจมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Incredibox เกม Geometry Dash อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งที่ผมสนใจเป็นอันดับแรกเลยก็คือไอเกม Geometry Dash แหละ คือแค่เห็นด่านแล้วก็เพลงแล้วไม่มันโคตรดุดันอ่ะ เออ เข้าใจปะ ใช่ครับ ผมเอาเพลงพวกนี้มาประกอบคลิปของผมหลายต่อหลายคลิปเลย ซึ่งในช่วงนั้นผมก็เลยแบบคิดจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับผม ก็คือผมไม่ได้ซื้อมาโหลดนะครับผมผมโหลดโปร ใช่ครับ ผมโหลดโปร ซึ่งตอนนั้นผมก็โหลดโปรมาเล่นนะครับผม ผมเล่นจนแบบเกือบครบทุกด่านอะแล้วตอนนั้นเกมมันอัปเดตนะครับผม Geometry Dash เกมอัปเดต สองจุดสอง แล้วครับผม จนทำให้ผมเนี่ย <laughs> ใช่ครับ ซื้อของแท้มาเล่นเลย และตอนนี้ปัจจุบันผมก็ยังเล่นอยู่นะครับผม ซึ่งตอนผมโหลดแท้มาเล่นเนี่ยผมก็สมัครด้วยนะครับผม สมัคร account มาด้วยเออ ซึ่งตอนผมโหลดมาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมไปสายเก็บเหรียญเงิน ใช่ครับผม ผมไม่ใช่สายสร้างด่านหรือสายเก็บด่าน demon แต่คือมันจะมีไอ้จรวดอันนึงอะที่ผมโคตรอยากได้เลย แต่มันต้องผ่านด่าน demon หกสิบ ด่านอะใช่ครับผม ผมเลยก็ต้องมาผ่านด่าน demon หกสิบ ด่าน ซึ่งนั้นผมก็ เล่นมาแบบเล่นจนติดอะเออ ติดแล้วผมก็ตอนนี้ได้แล้วนะครับผม เป็นแบบอ่าไอคอนไม่ใช่ไอคอนเนี่ยมันเป็นจรวดที่ผมอยากได้เนาะ ซึ่งผมเก็บมาสสรุปผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมแล้วผมเล่นไม่ถนัดไอ้เหี้ย ซึ่งผมก็มีด่านแนะนำเป็นด่าน demon นะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมแนะนำก็ตั้งแต่ด่าน Easy Demon ถึง Insane Demon นะครับผมเพราะว่า Extreme Demon ไม่มีด่านไหนที่กูผ่านเลย คือสิ่งที่ผมจะคืบหน้าก็เป็นด่าน Hypersonic อะเออตอนนี้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ละ ซึ่งด่านที่ผมจะแนะนำนะครับผมด่านพวกอ่าอะไรวะ Easy อะอ่าก็จะเป็นด่าน พี เอช Jog เอ่ออ่านถูกเปล่าวะ แล้วก็ด่านเอ่อ Shiver ปะเออเล่นง่ายอยู่นะ มันไม่ค่อยยากขนาดนั้นทุกคน ถ้าคุณฝึก ส่วนด่าน Medium Demon นะ ก็เป็นด่าน Bee นะครับผมด่านผึ้งนะ แล้วก็ Hard Demon บอกเลยว่ามันมีด่านหนึ่งที่แบบ โคตรง่ายอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องผ่านไอ้ด่านยากๆ ไม่ว่าจะเป็นด่าน Future Funk Nine Circle ป่ะ เออ คือไอ้ด่านเนี้ย Super Warp Tendo อ่ะ คือเราไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องผ่านแบบ โหมดเล่นโหมดฝึกผ่านก็ได้ คือเราก็แบบเล่นไปเรื่อยก็ผ่านแล้วอ่ะ เออ มันไม่ค่อยยากอ่ะไอ้ด่านเนี้ย คือ คือด่านแรกที่ผมผ่านกันเป็นด่าน Dash Polar นะเว้ย คืออันนี้ผมบอกเลยเป็นด่านที่ผมผ่าน ซึ่งไอ้ด่าน Super Warp Tendo เนี้ย คือผมเล่นห้าสิบ ห้าสิบหกรอบ ผมผ่าน ใช่ ห้าสิบหกรอบนะ ไม่ได้แบบแอบไป ก๊อปปี้ด่านแล้วก็เล่นในด่านอันนั้นนะ คืออันนี้ผมบอกจริงๆเลย เอาเรามาดูด่านสุดท้ายกันนะครับ Insane Demon ก็คือด่านไอ้นี่มันด่าน platformer นะทุกคน อันนี้มันไม่ใช่ด่าน อันนี้มันด่านกดเดินนี่หว่า มันไม่ใช่ด่านแบบกดตามจังหวะอ่ะ ไอ้ด่านเนี้ยมันเป็นด่านที่ผมเคยเซียนมากเลยครับผมไอ้เกม World World Hardest Game ผมเคยเซียนนะผมผมเซียนแล้วผมมาเล่นอันเนี้ยผมก็ชนะ ใช่ครับผม มันง่ายสำหรับผมนะ ส่วนเอ่อสำหรับคนอื่นอาจจะแบบยากมันอาจจะยากสำหรับคนอื่นนะ เออแล้วกูพูดเวลาแม่งลิ้นพันกันชิบหาย และนี่ก็คือทั้งหมดเปรียบเสมือนมหากาพย์นะครับผม Geometry Dash ครับ ซึ่งผมให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ ผมให้อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ นะครับผม ที่ผมตัดหนึ่งออกไปเนี่ย เพราะว่ามันไม่เหมาะสำหรับคนที่เล่นแล้วแบบแบบแม่งหัวร้อนง่ายอ่ะ ไอคนที่มันขี้หัวร้อนอ่ะเออ ซึ่งแนะนำให้โหลดเกมนี้มาเล่นไหม ก็แนะนำนะครับผม แต่ไม่ใช่แนะนำแบบเล่นพวกด่าน demon นะอันนั้นไม่ใช่นะ เออ อันนั้นแบบผมเคยเล่นไอ้ด่าน demon ด่านหนึ่งนะเมื่อกูโดนแม่ด่าไอ้เหี้ย คือกูเล่นหัวร้อนแล้วโดนแม่ด่าตอนนั้นกูแบบทุบคีย์บอร์ดเลยไอ้เหี้ยเกือบพังแล้ว เดี๋ยวกูเปิดคลิปไปดูเลย
มึงเป็นบ้าอะไรวะ
อะไร
นี่ตบอะไรนักหนา
ฮะ
นี่ตบทำไมนักหนาคอมเนี่ย
ตบเลย
ตบโต๊ะเลยนะมึงจะตบอะไรนักหนา เล่นเบาๆไม่ได้ไม่ต้องใส่ลมเยอะก็ได้ตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่นั่นแหละ ไปกูลงไปอาบน้ำ
และในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าผมอาจจะเล่าอ่า The Battle Cat มหากาพย์ไม่ก็เล่าอะไรวะ ความเอ๋อของระบบ YouTube อันนั้นผมค่อยทำแล้วกัน ผมขอทำคลิปมหากาพย์สักสองสามคลิปก่อน ถ้าผมทำเยอะแค่ไหนผมจะกลับมาทำไอ้นั่นดีกว่านะผม ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผม เกมนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เอ่อ แล้วก็เดี๋ยว sub ให้ผมด้วยครับผม ผมอยากผู้ติดตามหนึ่งแสนแล้ว เพราะว่า ห้าปีแล้วไง เพราะว่าผมเคยตั้งเป้าหมายว่าห้าปีหน้าผมจะถึงหนึ่งแสน sub ให้ได้ แต่ตอนนี้เลยมาห้าปีแล้วไง โอ้โหมึงไม่ถึง ได้ไงวะ